ในขณะที่ตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกเริ่มส่งสัญญาณของการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเหตุการณ์ spot Bitcoin ETF และปรากฏการณ์ Bitcoin Halving ที่กำลังจะมาถึง โดยล่าสุดโทเค็น QND หรือว่า Quant นั้นยังคงรอการระเบิดจากเหตุการณ์ดังกล่าว Quant หรือว่า QNT คือโทเค็นอะไร วันนี้ผมไฮยีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ สร้างความได้เปรียบการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลเริ่มต้นที่ coinex ด้วยสินทรัพย์ดิจิตอลที่มากกว่า 900 สินทรัพย์ และเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลาย ที่จะทำให้คุณสามารถเพิ่มโอกาสทำกำไรจากสินทรัพย์ดิจิตอลได้มากขึ้น และสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเหรียญโทเค็นที่มีชื่อว่า QNT หรือว่า Quant ด้วยการใช้ประโยชน์จากระบบปฏิบัติการ Overledger DLT นั้น Quant Network ได้มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาการทำงานร่วมกันที่ส่งผลกระทบต่อเทคโนโลยีบล็อกเชน โดยโทเค็น QNT ใช้เพื่อขับเคลื่อนโซลูชันเซิร์ฟเวอร์องค์กรที่นำเสนอโดยแบรนด์ของ Overledger ของทาง Quant Network โดยโซลูชันที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อกับบล็อกเชนสาธารณะ และเครือข่ายส่วนตัวด้วยโปรเจกต์ที่ใช้บล็อกเชนใดๆ ที่สามารถใช้ Overledger เป็น gateway ในการเข้าถึงบล็อกเชนอื่นๆทั้งหมดได้ เนื่องจากมันได้ถูกสร้างขึ้นบนจุดประสงค์เหล่านี้ โดย Quant Network สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องเมื่อเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันกับแอปพลิเคชันอื่นภายในระบบนิเวศบล็อกเชนเดียวกัน เช่น Ethereum การสร้างสิ่งที่เรียกว่า Multi-Chain Decentralized Application ซึ่งเกิดขึ้นได้โดยทาง Quant Network ช่วยให้แอปพลิเคชันที่กระจายอำนาจสามารถทำงานร่วมกันกับบล็อกเชนจำนวนมากได้อย่างราบรื่น โดยทางโทเค็น QNT ได้ถูกสร้างขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย Ethereum เป็นโทเค็นดั้งเดิมของทาง Quant Network ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมบล็อกเชนที่ตั้งใจที่จะเปิดใช้งานทำงานร่วมกันระหว่างเครือข่ายบล็อกเชนอื่น โดย Quant Capital ผู้พัฒนาเครือข่าย Quant โดยวัตถุประสงค์หลักของ Quant Network คือการทำให้บล็อกเชนประเภทต่างๆ สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลได้อย่างเป็นส่วนตัวและปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้เรียกว่า Overledger อยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนหลายเครือข่ายและช่วยให้สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างราบรื่น ด้วยการใช้ประโยชน์จาก layer นวัตกรรมนี้เครือข่าย QNT ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการสร้างแอปพลิเคชันแบบ Multi-Chain ที่ล้ำสมัย ซึ่งใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของเอกลักษณ์ของบล็อกเชนที่หลากหลาย ในขณะเดียวกันก็รักษาความปลอดภัยและความสมบูรณ์สูงสุดของแต่ละบล็อกเชน และด้วยความสามารถในการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบ Multi-Chain เหล่านี้ได้เปิดโอกาสที่จะเป็นไปได้ไม่รู้จบสำหรับนวัตกรรม และการทำงานร่วมกัน โดย QNT ได้รับการออกแบบมาให้สามารถปรับขนาดได้สูงสุด และสามารถประมวลผลธุรกรรมจำนวนมาก ภายในไม่กี่วินาที ด้วยมาตรฐานรักษาความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง ช่วยให้มั่นใจถึงการปกป้องกิจกรรมฉ้อโกง และการโจมตีทางไซเบอร์ทำให้ผู้ใช้สบายใจได้เมื่อธุรกรรมบน Quant Network โดยโทเค็น QNT นั้นได้ถูกใช้เพื่อชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตที่จำเป็นและเข้าถึง Overledger รวมถึงค่าธรรมเนียมผู้พัฒนาและผู้ใช้ นอกจากนี้ในการสร้างหรือใช้งาน MDApp ภายในระบบนิเวศของ Quant นั้น ผู้ใช้จำเป็นต้องถือครองโทเค็น QNT โดยนักพัฒนาสามารถเปิดตัว Network Economic ได้โดยใช้มาตรฐานโทเค็น QRC 20 ของทาง Quant Network โดยโทเค็น QRC 20 นั้นได้คล้ายคลึงกับมาตรฐานโทเค็น ERC 20 โดยได้รับการพัฒนาเพื่อเปิดตัวโทเค็นให้เข้ากันได้บนบล็อกเชนของ Ethereum และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Quant Network หรือเหรียญโทเค็น QNT ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่บนกระดานเทรดระดับโลกอย่าง CoinEx ล่าสุดมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 124 US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของเหรียญนั้นได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.95% ในช่วง 1 เดือนบวกเพิ่มขึ้นมา 19.92% และในช่วง 6 เดือน ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 34.73% และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจลงทุนในเหรียญ Quant หรืออยากที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่าลืมสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ